หญิงคนหนึ่งเคยช่วยเด็กชายที่จมน้ำไว้เมื่อ 20 ปีก่อน แต่ใครจะคิดว่าเด็กคนนั้นจะกลับมาอีกครั้ง พร้อมความลับที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผย ในคืนที่หมอกลงจัด เสียงร้องไห้จากกลางบึงเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง และครั้งนี้ไม่ใช่เสียงของคนเป็น ทุก 20 ปีบึงแห่งนี้จะเรียกคืนชีวิตหนึ่ง แล้วคืนนี้ใครกันที่ต้องจ่าย เรื่องราวของความดีที่กลายเป็นคำสาปและคำสัญญาที่ข้ามผ่านความตาย นี่คือเรื่องจริง ที่คุณต้องฟังให้จบ หญิงสาวยืนอยู่ริมบึงเงียบสงัด เสียงลมพัดแผ่วผ่านต้นกกที่เอนตัวไหว กลิ่นดินชื้นหลังฝนตกยังอบอวลในอากาศ เธอกำลังจะกลับบ้านเมื่อเสียงกรีดร้องแหลมสูงดังขึ้นจากกลางน้ำ เธอหันขวับทันที หัวใจเต้นแรง ในสายตาเห็นร่างเล็กของเด็กชายกำลังตะเกียกตะกายกลางบึง น้ำกระเซ็นสูงขึ้นพร้อมเสียงสำลัก โดยไม่คิดอะไรหญิงสาวกระโจนลงน้ำ ความเย็นจัดของสายน้ำซัดเข้าทั่วร่าง เสื้อผ้าแนบติดผิวจนแทบหายใจไม่ออก เธอว่ายฝ่าคลื่นเข้าไปหาเด็กคนนั้นมือคว้าแขนไว้แน่น เด็กชายตัวสั่นสะท้าน เธอลากเขาขึ้นฝั่งด้วยแรงสุดท้าย เมื่อถึงตลิ่งทั้งสองทรุดลงหอบหายใจ เสียงหัวใจของเธอเต้นทีรัวไม่ต่างจากเสียงฝนที่ตกกระหน่ำ เด็กชายมองหน้าเธอ น้ำตาคลอเบ้า เขาพยายามพูดคำขอบคุณแต่เสียงสั่นจนแทบไม่ออก เวลาผ่านไป หญิงสาวคนนั้นกลายเป็นหญิงวัยกลางคนธรรมดา เธอยังคงใช้ชีวิตเรียบง่ายในบ้านไม้เล็กๆริมบึงเดิม ทุกครั้งที่มองผืนน้ำเธอจะนึกถึงเหตุการณ์วันนั้นเสมอ จนกระทั่งเย็นวันหนึ่ง มีรถหรูสีดำมาจอดหน้าบ้าน คนขับในชุดสูทก้าวลงมาด้วยท่าทีสง่างาม หญิงสาวยืนมองอย่างงุนงง ชายหนุ่มผู้นั้นยิ้ม ในมือถือช่อดอกไม้สีขาว เขาเอ่ยชื่อเธอเบาๆ น้ำเสียงคุ้นหูจนหัวใจเธอสะดุด เมื่อเธอมองลึกเข้าไปในดวงตา เธอเห็นแววตาใสซื่อของเด็กชายเมื่อ 20 ปีก่อน ความทรงจำทั้งหมดหวนกลับมาอย่างชัดเจน เขาบอกว่า เขาคือเด็กคนนั้น เด็กที่เธอเคยช่วยไว้จากความตาย ตอนนี้เขากลายเป็นมหาเศรษฐี และเขามาเพื่อตอบแทนบุญคุณ หญิงสาวรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดนิ่ง อากาศรอบตัวเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง แต่สิ่งที่ทำให้เธอขนลุก คือแววตาของชายหนุ่มที่มองมา นิ่งลึกและแฝงบางสิ่งที่เธออธิบายไม่ได้ รอยยิ้มของเขาดูอบอุ่น แต่ภายในกลับมีเงามืดบางอย่างซ่อนอยู่ เขาก้าวเข้ามาใกล้ช้าๆ และพูดประโยคหนึ่ง ที่ทำให้เธอเย็นวาบไปทั้งร่าง ถึงเวลาที่ผมจะชดใช้ทุกอย่างให้คุณแล้ว เธอไม่แน่ใจ ว่าคำว่าชดใช้ของเขา หมายถึงบุญคุณ หรือบางอย่างที่น่ากลัวกว่านั้น หญิงสาวนิ่งค้างอยู่ตรงนั้น เสียงจักจั่นในพงหญ้าดังระงมราวกับกำลังเตือนภัย เธอรู้สึกว่าลมหายใจของตนเริ่มสั้นลง หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมาจากอก ชายหนุ่มยังคงยืนยิ้ม แต่รอยยิ้มของเขาเริ่มเปลี่ยน ไม่ใช่รอยยิ้มของความยินดี หากแต่เป็นรอยยิ้มของใครบางคนที่รู้บางสิ่ง สิ่งที่เธอไม่รู้ เขาเอื้อมมือหยิบกล่องเล็กๆออกจากกระเป๋า กล่องไม้สีน้ำตาลแค่มีรอยขีดข่วนเหมือนผ่านกาลเวลามานาน เขาวางมันลงบนโต๊ะไม้หน้าบ้าน เสียงวางกล่องกระทบพื้นไม้ดังกึก ทำให้หญิงสาวสะดุ้งเฮือก เปิดดูสิครับชายหนุ่มพูดเสียงเรียบ สายตาเขาจ้องตรงไม่หลบเลี่ยง มือของหญิงสาวสั่นเธอค่อยๆเปิดฝากล่อง ภายในมีสร้อยข้อมือเงินเส้นหนึ่ง มันเก่าจนดำคล้ำแต่ตรงกลางยังมีจี้เล็กๆรูปดาว เธอจำมันได้ทันที นั่นคือสร้อยที่เด็กชายใส่ในวันที่เธอช่วยเขา เธอจำได้ดีเพราะมันหลุดออกจากข้อมือขณะเธอลากเขาขึ้นฝั่ง วันนั้นเธอเก็บมันไว้แต่ไม่นานก็หายไปอย่างลึกลับ คุณยังจำได้ไหมครับว่ามันหายไปได้อย่างไร เสียงของชายหนุ่มเบาแต่เย็นเฉียบ หญิงสาวพยายามยิ้ม ฉันคงทำหล่นไว้ที่ไหนสักแห่ง แต่ในใจกลับเริ่มไม่แน่ใจในความทรงจำของตนเอง ชายหนุ่มหัวเราะเบาๆ ไม่หรอกครับมันไม่ได้หายไปเอง เขาก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าว จนเธอรู้สึกถึงแรงอุ่นของลมหายใจที่กระทบแก้ม วันนั้น มีอีกคนอยู่ในบึงเขากระซิบ เด็กอีกคนที่คุณไม่เคยเห็น หญิงสาวขมวดคิ้ว คุณหมายความว่าอะไร เขาเป็นเพื่อนผมครับ แต่คุณไม่เคยดึงเขาขึ้นมา เสียงของชายหนุ่มสั่นแต่แฝงด้วยความกดดัน คุณช่วยผม แต่เขาจมน้ำตาย หัวใจหญิงสาวเหมือนหยุดเต้น ภาพในวันนั้นย้อนกลับมาอย่างรุนแรง เสียงน้ำ เสียงร้อง มือเล็กๆที่เธอคว้าไว้เพียงข้างเดียว ไม่นะเธอพึมพำ ฉันไม่รู้ ฉันไม่ได้เห็นใครอีกเลย ชายหนุ่มเงียบ เขาหลับตาชั่วขณะก่อนพูดต่อช้าๆ ผมรู้ว่าคุณไม่ได้ตั้งใจ แต่คุณรู้ไหม ทุกคืนผมฝันถึงเขา เขายืนอยู่กลางบึงเรียกชื่อผม แล้วบอกให้ผมกลับไปตามหาเธอคนนั้น หญิงสาวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว เท้าเหยียบกระถางแตกดังกรอบ ความมืดเริ่มคลืบคลานเข้ามา ลมเย็นพัดแรงจนผ้าม่านปลิวสะบัด ชายหนุ่มมองรอบบ้าน สายตาของเขาดูแปลก เหมือนมองสถานที่ที่เคยอยู่มานาน ที่นี่ ไม่เปลี่ยนเลยนะครับ เขาพูดเบาๆ เหมือนตอนที่ผมถูกลากขึ้นมาจากน้ำครั้งนั้น ทุกอย่างยังเหมือนเดิม หญิงสาวพยายามตั้งสติ คุณต้องการอะไรจากฉัน เขามองเธออยู่นานก่อนตอบด้วยเสียงต่ำ ผมอยากให้คุณ ไปกับผม ไปไหน เธอถามเสียงสั่น เขายิ้ม กลับไปที่บึง ที่เดิม หญิงสาวรู้สึกเลือดในกายเย็นเฉียบ ลมหายใจขาดห้วง เธอสบตาเขาแล้วเห็นบางอย่างในแววตานั้น เศร้าลึกลับและเต็มไปด้วยความโกรธที่เก็บไว้นาน คืนนี้เขาพูดเสียงหนักแน่น เราจะไปด้วยกัน เพื่อให้ทุกอย่างจบลง หญิงสาวมองเขานิ่ง เสียงลมหวิวผ่านหลังคาบ้านดังขึ้นอีกครั้ง ขณะเธอเริ่มเข้าใจว่า การกลับมาของเขา อาจไม่ใช่เพื่อตอบแทนบุญคุณ แต่อาจเป็นการคืนสิ่งที่ค้างคาในบึงนั้นเมื่อ 20 ปีก่อน หญิงสาวยืนนิ่ง หัวใจของเธอสั่นแรงจนแทบได้ยินเสียงสะท้อนในหู เธอรู้สึกถึงความเย็นวาบไล่ขึ้นมาจากปลายเท้าถึงต้นคอ บึงที่เขาพูดถึง มันอยู่ห่างจากบ้านแค่ไม่กี่ก้าว เธอจำได้ดีว่าหลังจากวันนั้น ไม่มีใครกล้าไปที่นั่นอีกเลย ชาวบ้านลือกันว่ากลางคืนมักมีเสียงเด็กหัวเราะเบาๆลอยมากับสายลม บางคืนได้ยินเสียงน้ำกระเพื่อมทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในนั้น ชายหนุ่มยังคงยืนมองเธอ ใบหน้าเรียบนิ่งแต่ในแววตากลับมีประกายบางอย่าง คล้ายความเศร้าที่แฝงด้วยแรงแค้น ผมแค่ต้องการให้เขาได้พักเขากล่าวช้าๆ แต่เขาบอกว่ามันจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อคุณเห็นกับตา หญิงสาวกลืนน้ำลาย คอแห้งผากจนพูดแทบไม่ออก คุณหมายถึง คุณจะพาฉันไปดูร่างของเด็กคนนั้น ชายหนุ่มไม่ตอบ เพียงแค่ยิ้มแล้วหันหลังเดินไปทางบึง เท้าของเขาเหยียบกรวดแห้งดังกรอบแกรบในความเงียบ เธอยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจเดินตามไป อากาศเย็นลงอย่างรวดเร็ว กลิ่นดินชื้นลอยแรงขึ้นเรื่อยๆ ทุกย่างก้าวที่เข้าใกล้บึงเสียงแมลงรอบข้างค่อยๆเงียบ มีเพียงเสียงลมพัดลอดผ่านต้นไม้เหมือนเสียงกระซิบของใครบางคน ชายหนุ่มหยุดยืนที่ขอบน้ำ ผิวน้ำเรียบสนิทจนสะท้อนแสงจันทร์เป็นเส้นแสงสีเงิน ที่นี่แหละเขากล่าวเสียงเบา ที่ที่ผมเห็นเขาครั้งสุดท้าย หญิงสาวมองไปยังผืนน้ำ หัวใจเต้นรัว เธอจำได้ว่าในวันนั้นน้ำขุ่นมัวด้วยฝนและโคลน แต่คืนนี้มันใสจนเห็นเงาตัวเองสะท้อนอยู่ตรงหน้า เธอขยับเข้าใกล้และทันใดนั้น เสียงปุ๋งดังขึ้นจากกลางบึง วงน้ำกระเพื่อมออกเป็นชั้นๆ เธอสะดุ้งถอยหลัง ชายหนุ่มยกมือขึ้นชี้ เขาอยู่ตรงนั้น อย่าพูดแบบนั้นเสียงเธอสั่น อย่าแกล้งฉันแบบนี้เลย ผมไม่ได้แกล้ง น้ำเสียงของเขาเยือกเย็น เขาอยากให้คุณเห็น ว่าความจริงในวันนั้นมันเป็นอย่างไร หญิงสาวเริ่มหอบหายใจ ความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นมาทีละภาพ เสียงเด็กร้อง มือเล็กที่คว้าข้อมือเธอ แล้วอีกมือหนึ่ง อีกมือหนึ่งที่เธอไม่เคยเห็น ที่อาจกำลังจมหายไปตรงข้างๆ ไม่นะเธอพูดทั้งน้ำตา ฉันไม่รู้จริงๆ ฉันช่วยได้แค่คนเดียว ชายหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้ ผมรู้ และผมไม่โทษคุณเขาพูดเสียงเบา แต่แววตานั้นกลับสั่นไหว แต่เขาไม่ยอมไปไหนเลยเขารอคุณทุกคืน ทันใดนั้นลมแรงพัดวูบผิวน้ำที่เรียบเมื่อครู่เริ่มไหวรัว เสียงคลื่นเล็กๆซัดเข้าฝั่ง และท่ามกลางแสงจันทร์เธอเห็นเงา บางอย่างลอยอยู่ในน้ำ มันไม่ชัดเจน แต่เธอมองเห็นรูปร่างของเด็กเล็กในชุดเก่าที่เปียกชุ่ม ศีรษะเอนข้างดวงตาเปิดกว้าง และริมฝีปากที่เหมือนจะเอื้อนเอ่ยคำบางอย่าง หญิงสาวทรุดลงกับพื้น มือปิดปากกรีดร้องโดยไม่รู้ตัว น้ำตาไหลพราก ชายหนุ่มยืนมองภาพนั้นโดยไม่ขยับ ราวกับเขาเห็นมันมาหลายครั้งแล้ว ทุกคืนเขาจะลอยขึ้นมาตรงนี้เขากล่าว จนกว่าคุณจะมองเขา และขอโทษด้วยหัวใจ หญิงสาวเงยหน้าขึ้นทั้งน้ำตา เธอสั่นสะท้านไปทั้งร่าง เธอพนมมือแล้วพูดเสียงสั่น เด็กน้อย ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ทันใดนั้นเงาในน้ำเริ่มสลาย วงคลื่นกระจายออกช้าๆ และทุกอย่างกลับสู่ความเงียบ ชายหนุ่มหลับตา น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงข้างแก้ม เขามองบึงแล้วพูดเสียงแผ่ว ตอนนี้ เขาไปแล้ว หญิงสาวยังคงนั่งนิ่งน้ำตาคลอ แล้วคุณละเธอถาม คุณจะไปไหนต่อ เขาหันมามองเธอ รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า แต่ในดวงตาคู่นั้นไม่มีประกายชีวิตอีกต่อไป ผมก็ต้องไปด้วยเหมือนกันครับ หญิงสาวชะงัก หมายความว่ายังไง ชายหนุ่มค่อยๆถอยหลังไปทางบึง แสงจันทร์สะท้อนร่างของเขาบนผิวน้ำ และก่อนที่เธอจะทันเอื้อมมือคว้า ร่างของเขาค่อยๆละลายหายไปในผืนน้ำอย่างเงียบงัน บึงกลับมาสงบ มีเพียงเสียงลมพัดเบาๆผ่านยอดไม้ หญิงสาวร้องเรียกชื่อเขาสุดเสียง แต่ไม่มีคำตอบใดกลับมา เธอทรุดตัวลงข้างหน้าเป็นเพียงผืนน้ำเรียบ ส่องสะท้อนภาพของหญิงคนหนึ่ง ที่เพิ่งสูญเสียบางสิ่ง และเพิ่งรู้ว่า ความดีครั้งหนึ่ง อาจแลกมาด้วยคำสาปที่ไม่มีวันลืม หญิงสาวนั่งนิ่งอยู่ริมบึง เงาจันทร์สะท้อนบนผิวน้ำสั่นไหวเหมือนหัวใจของเธอ อากาศรอบข้างเย็นเฉียบจนขนลุกซู่ เสียงแมลงที่เคยดังระงมกลับเงียบสงัด มีเพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นแรงไม่เป็นจังหวะ เธอยังมองลงไปในบึง แต่ไม่มีแม้เงาของชายหนุ่ม ไม่มีร่องรอยของการเคลื่อนไหว ราวกับว่าเขาไม่เคยอยู่ตรงนั้นจริงๆ นี่มันฝันใช่ไหม เสียงของเธอสั่น มือทั้งสองสั่นระริกขณะเอื้อมไปแตะผิวน้ำ แต่ทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัส เธอรู้สึกถึงความเย็นจัดจนชาไปทั้งแขน ราวกับมีบางสิ่งดึงเธอลงเบาๆ แรงนั้นนุ่มนวลแต่หนักแน่น เธอดึงมือกลับด้วยความตกใจ น้ำบนผิวนั้นยังคงสั่นไหวเหมือนมีใครอยู่ใต้น้ำจริงๆ หญิงสาวลุกขึ้นถอยหลัง หายใจแรงจนได้ยินเสียงสะท้อนในอก เธอหันหลังเตรียมจะวิ่งกลับบ้าน แต่แล้วเสียงเด็กชายเบาๆดังขึ้นข้างหู ขอบคุณนะครับ ที่กลับมา เธอหยุดทันที เลือดในกายเย็นเฉียบ เธอค่อยๆหันกลับไป ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่เสียงนั้นยังคงดังซ้ำ แผ่วเบาเหมือนสายลมที่พัดลอดต้นไม้ ผมไม่ต้องรออีกแล้ว น้ำตาของเธอเริ่มไหล หญิงสาวยกมือขึ้นพนมเหนืออก เธอก้มศีรษะช้าๆ รู้ว่าผู้ที่จากไป ได้รับการปลดปล่อยแล้ว แต่ขณะที่เธอกำลังจะเดินกลับ สายตาเธอเหลือบไปเห็นบางสิ่งตรงขอบบึง เป็นกล่องไม้เล็กๆกล่องหนึ่ง เหมือนกล่องที่ชายหนุ่มเคยถือมา เธอค่อยๆเดินเข้าไป หยิบมันขึ้นมาอย่างระมัดระวัง ภายในมีกระดาษแผ่นหนึ่งพับอย่างประณีต เมื่อเธอคลี่ออก ตัวอักษรที่เขียนด้วยลายมือเรียบร้อยปรากฏต่อสายตาเธอ คุณเคยให้ชีวิตผม ตอนนี้ผมขอคืนให้คุณ หญิงสาวอ่านซ้ำหลายครั้ง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก มือของเธอสั่น เธอไม่เข้าใจว่าคืนให้หมายถึงอะไร แล้วทันใดนั้น เสียงกิ่งไม้ดังแกรกมาจากด้านหลัง เธอหันขวับไป ในเงามืดของป่าหลังบึง มีเงาร่างของชายคนหนึ่งยืนอยู่ แสงจันทร์สาดลงบนใบหน้าเพียงครึ่ง เป็นชายในชุดสูทเปียกน้ำ ผมแนบกับใบหน้าดวงตาจ้องเธอไม่กระพริบ ใบหน้านั้นคือของชายหนุ่มคนนั้น ไม่จริงเธอพึมพำ คุณ เขาไม่พูด เพียงยิ้มชาๆ แล้วชี้นิ้วไปยังบึงเบื้องหลัง หญิงสาวหันกลับไปอีกครั้ง และสิ่งที่เธอเห็นทำให้ขาของเธออ่อนแรงจนทรุดลง กลางผิวน้ำมีร่างของเธอเอง นอนนิ่งอยู่ในนั้น ผมยาวกระจายรอบศีรษะ ดวงตาปิดสนิทเหมือนคนหลับ เธอกรีดร้องสุดเสียง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกจากลำคอ ทุกอย่างรอบตัวมืดลง ลมหายใจเริ่มขาดห่วง และในวินาทีนั้นเธอเข้าใจคำว่าคืนชีวิตของเขา ไม่ใช่การมอบชีวิตใหม่ให้เธอ แต่เป็นการแลกเปลี่ยน เขาคืนชีวิตของตน ด้วยการพาเธอไปแทน เสียงน้ำกระเพื่อมดังขึ้นอีกครั้ง ร่างชายหนุ่มหันหลังเดินช้าๆลงไปในบึง แต่คราวนี้ เขาไม่ได้จมหายไป เขาเดินขึ้นฝั่งอีกด้าน แสงจันทร์ส่องให้เห็นว่า ตอนนี้เขามีชีวิต ส่วนหญิงสาว ถูกผืนน้ำกลืนหายไปอย่างเงียบงัน บึงกลับมาสงบ มีเพียงเสียงลมพัดเบาๆ และกลิ่นดินชื้นที่ลอยอยู่ในอากาศเหมือนเดิม ในรุ่งเช้า ชาวบ้านพบร่องรอยเท้าคู่หนึ่งอยู่ริมบึง และกล่องไม้ที่วางอยู่ข้างๆ ข้างในมีเพียงสร้อยข้อมือเงิน กับลายมือที่เขียนไว้บรรทัดสุดท้าย บางชีวิตต้องจบเพื่อให้อีกชีวิตเริ่มต้นใหม่ หมอกยามเช้าคลี่คลุมทั่วบึง ละอองน้ำลอยบางเบาเหนือผิวน้ำที่เย็นนิ่ง แสงอาทิตย์อ่อนๆสาดผ่านยอดไม้ แต่กลับไม่สามารถลบความเยือกเย็นของที่แห่งนั้นได้ ชาวบ้านที่มาพบเหตุการณ์ ต่างยืนมองบึงด้วยความเงียบ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะเช้าวันนั้นพวกเขาเห็นบางสิ่งที่ไม่ควรเห็น รอยเท้าคู่หนึ่งทอดยาวจากป่ามาจนถึงขอบบึง แต่รอยนั้นหยุดลงกระทันหัน เหมือนคนที่เดินเข้าไปในน้ำแล้วไม่เคยกลับออกมา กล่องไม้เล็กๆถูกเปิดทิ้งไว้ ภายในมีเพียงสร้อยข้อมือเงินที่เปื้อนดิน และจดหมายแผ่นเล็กที่เขียนด้วยลายมือบรรจง หมึกจางแต่ยังอ่านได้ชัด ขอบคุณ ที่เคยให้ชีวิตผม ตอนนี้ผมขอคืนให้คุณ ผมจะอยู่แทนคุณ และจะดูแลที่นี่ตลอดไป คนที่อ่านต่างมองหน้ากัน ไม่มีใครเข้าใจว่ามันหมายถึงอะไร จนกระทั่งชายชราคนหนึ่งเอ่ยขึ้นเบาๆ มันคือคำสาบานเก่าของบึงนี้ ทุกสายตาหันมองชายชรา เขาเล่าช้าๆด้วยเสียงแผ่วเบา เมื่อหลายสิบปีก่อนมีเรื่องคล้ายกันเกิดขึ้นที่นี่ มีหญิงคนหนึ่งช่วยเด็กจมน้ำแต่เด็กอีกคนกลับตาย หลังจากนั้นไม่นานหญิงคนนั้นก็หายไปเหมือนถูกน้ำกลืน เสียงของชายชราสั่นเครือ ตั้งแต่นั้นบึงนี้จะเรียกคืนทุก20 ปี มันจะเลือกคนหนึ่ง เพื่อแลกชีวิตกับอีกชีวิต คำพูดนั้นทำให้ทุกคนขนลุก เสียงลมพัดผ่านใบไม้ดังสวบสาบ ผืนน้ำที่ควรนิ่งกลับไหวเบาๆเหมือนตอบสนองต่อคำพูดนั้น ในตอนสาย มีคนเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งยืนอยู่ริมบึง ในชุดสูทสีดำ ใบหน้าเขานิ่งสงบ แต่แววตาเต็มไปด้วยเศร้า คุณมาที่นี่อีกแล้วเหรอ ชาวบ้านคนหนึ่งเอ่ยถาม แต่ชายหนุ่มไม่ตอบ เขามองผืนน้ำอยู่นานก่อนจะเอื้อมมือแตะสร้อยข้อมือเงินในกล่อง แล้วใส่มันที่ข้อมือตัวเอง ทันใดนั้นลมแรงพัดวูบ ผิวน้ำสั่นไหวเป็นวงกว้าง แสงแดดหายไปชั่วขณะเหมือนมีเงาดำผ่านไปเหนือบึง เมื่อทุกอย่างสงบลงอีกครั้ง ชายหนุ่มก็หายไป เหลือเพียงรอยเท้าเปียกที่ทอดยาวไปถึงขอบน้ำ แล้วขาดหาย หลังจากวันนั้น ไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย แต่ทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง ชาวบ้านที่อาศัยใกล้บึงต่างพูดเหมือนกัน พวกเขาได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้เบาๆ ดังมาจากกลางน้ำ และบางครั้งเสียงชายหนุ่มตอบกลับอย่างอ่อนโยน อย่าร้องเลย ผมอยู่ตรงนี้แล้ว เวลาผ่านไปหลายเดือน บึงนั้นกลับกลายเป็นสถานที่ต้องห้าม ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ยามค่ำ เพราะทุกครั้งที่ลมพัดผ่าน เงาของหญิงสาวและชายหนุ่มจะปรากฏเคียงข้างกันบนผิวน้ำ บางคนที่บังเอิญเดินผ่าน เล่าว่าเห็นทั้งคู่ยืนจับมือกัน หญิงสาวในชุดขาวผมเปียกแนบไหล่ ส่วนชายหนุ่มในชุดสูทดำ ใบหน้าทั้งคู่สงบนิ่งเหมือนคนที่หมดห่วง แต่เมื่อมีใครพยายามเรียกหรือเข้าใกล้ เงานั้นจะค่อยๆจมหายไปใต้ผืนน้ำ ทิ้งไว้เพียงคลื่นบางเบา และเสียงกระซิบแผ่วๆว่า บุญคุณไม่มีวันสูญหาย แต่มันอาจต้องแลกด้วยชีวิตหนึ่ง และจนถึงทุกวันนี้ ในคืนที่หมอกลงจัด ยังมีคนได้ยินเสียงน้ำกระเพื่อมตรงกลางบึง พร้อมกับเงาร่างสองคนที่ลอยเคียงกันใต้แสงจันทร์ เหมือนคำสัญญาที่ไม่มีวันสิ้นสุด ระหว่างหญิงผู้เคยให้ชีวิต และเด็กชายที่กลับมาคืนชีวิตให้เธอ ในค่ำคืนที่หมอกหนาทึบปกคลุมทั่วหมู่บ้าน บึงแห่งนั้นยังคงนิ่งสงัดเหมือนเดิม ไม่มีเสียงกบไม่มีเสียงจิ้งหรีด มีเพียงเสียงลมพัดลอดต้นไม้ที่เรียงรายรอบน้ำ ราวกับมันกำลังเฝ้าดูอะไรบางอย่างอยู่ในความมืด หลายปีผ่านไป ผู้คนเริ่มลืมเรื่องราวของหญิงสาวกับชายหนุ่มที่หายไปในบึง แต่ทุกครั้งที่พระจันทร์เต็มดวง ยังมีบางคนเห็นเงาแปลกๆลอยอยู่กลางน้ำ บางคนว่าเป็นแค่หมอกสะท้อนแสง แต่บางคนเห็นชัดกว่านั้น เงาของหญิงสาวในชุดขาว ผมยาวเปียกแนบไหล่ ยืนอยู่ข้างชายหนุ่มในชุดสูทสีดำ ทั้งคู่จับมือกันแน่น ไม่มีคำพูดไม่มีเสียงหัวเราะ มีเพียงความเงียบที่กดดันจนคนดูรู้สึกหายใจไม่ออก คืนหนึ่งเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อต้น เป็นคนในหมู่บ้านรุ่นใหม่ เขาไม่เชื่อเรื่องผีไม่เชื่อคำสาปไม่เชื่อคำเล่าลือใดๆ เขาอยากพิสูจน์ด้วยตาตัวเอง จึงตัดสินใจเดินไปที่บึงในคืนพระจันทร์เต็มดวง เขาถือไฟฉายและกล้องในมือ เดินฝ่าความมืดผ่านทางลูกรังที่ปกคลุมด้วยหมอก ลมเย็นพัดจนใบไม้เสียดสีกันเป็นเสียงคล้ายคนกระซิบ ต้นรู้สึกขนลุกแต่ยังฝืนเดินต่อ เมื่อถึงขอบบึง ผืนน้ำสะท้อนแสงจันทร์เป็นประกาย ทุกอย่างเงียบผิดปกติ แม้แต่เสียงจิ้งหรีดยังขาดหายไป ต้นยกกล้องขึ้น ตั้งใจจะถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐาน แต่ก่อนที่เขาจะกดชัตเตอร์ คลื่นน้ำเล็กๆก็สั่นไหวขึ้นตรงกลางบึง แปลกจัง ไม่มีลมแต่ทำไมน้ำถึงกระเพื่อม เขาพึมพำกับตัวเอง แล้วทันใดนั้นเสียงแผ่วเบา เหมือนเสียงผู้หญิงร้องไห้ ดังขึ้นจากอีกฝั่ง ต้นส่องไฟฉายไป แสงตกกระทบเงาขาวบางๆที่ยืนอยู่ตรงข้ามบึง เงานั้นค่อยๆหันหน้าเข้ามาหาเขา ชะ และพร้อมกันกับเสียงผู้ชายที่พูดเบาๆ เธอกลับมาอีกแล้ว ต้นยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรง ในแสงสลัวเขามองเห็นร่างของชายหญิงสองคนยืนอยู่บนผิวน้ำ ใช่ยืนอยู่บนผิวน้ำจริงๆ หญิงสาวมองตรงมาที่เขา แววตาเศร้าแต่เต็มไปด้วยคำขอร้องบางอย่าง ส่วนชายหนุ่มมองนิ่งราวกับรู้ว่า เขากำลังทำสิ่งที่ไม่ควรทำ ต้นถอยหลัง แต่จู่ๆเสียงบางอย่างดังแกรกอยู่ใต้ฝ่าเท้า เขาเผลอก้มลงดูและเห็นว่าพื้นดินเริ่มยุบ ก่อนที่เขาจะทันขยับตัว เท้าของเขาก็จมหายลงไปในโคลนอย่างรวดเร็ว เขาตะโกนสุดเสียง ช่วยด้วย แต่เสียงนั้นกลับสะท้อนอยู่ในความว่างเปล่า ไม่มีใครตอบกลับ มีเพียงเสียงคลื่นเบาๆที่กระทบตลิ่ง ในวินาทีนั้น เงาของหญิงสาวก้าวออกมาจากกลางบึง ร่างของเธอโปร่งแสงแต่ดวงตากลับชัดเจนจนเห็นประกาย เธอก้มลงยื่นมือมาทางเขา ต้นลังเลแต่สุดท้ายก็เอื้อมมือจับไว้ สัมผัสนั้นเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง เขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งไหลเข้าสู่ร่างกาย ภาพในหัวเริ่มพร่ามัว เขามองเห็นภาพซ้อน เห็นหญิงสาวในอดีต เห็นเด็กชายกำลังจมน้ำ เห็นมือของเธอที่คว้าไว้เพียงคนเดียว เสียงกระซิบดังขึ้นในหัว ช่วยฉัน ช่วยฉันให้พ้น ต้นพยายามดึงมือกลับ แต่แรงของเธอรุนแรงเกินไป ร่างเขาถูกดึงเข้าไปในน้ำอย่างรวดเร็ว น้ำเย็นจัดกระแทกหน้า เขาพยายามตะเกียกตะกาย แต่แรงนั้นยังคงดึงลึกลงไปเรื่อยๆ ภาพสุดท้ายที่เขาเห็น คือชายหนุ่มในชุดสูทยืนอยู่เหนือผิวน้ำ มองลงมาด้วยสายตานิ่งเฉย ก่อนจะพูดเบาๆ ถึงเวลาแล้ว ต้องมีคนใหม่เฝ้าที่นี่ ผืนน้ำปิดสนิท คลื่นกระเพื่อมเพียงแผ่วเบา เงาจันทร์สะท้อนบนผิวน้ำอีกครั้ง และในคืนนั้น ไม่มีใครเห็นต้นกลับมาอีกเลย รุ่งเช้า มีเพียงรองเท้าคู่หนึ่งวางอยู่ข้างบึง กับกล้องถ่ายรูปที่เปิดอยู่ ในกล้อง มีภาพสุดท้าย เป็นภาพของชายหญิงสองคนยืนอยู่กลางน้ำ มองตรงมาที่กล้อง พร้อมรอยยิ้มจางๆที่ทำให้ทุกคนขนลุกจนหัวใจหยุดเต้น หลังจากวันนั้น ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บึงอีกเลย เพราะทุกครั้งที่มีคนหายไป ผิวน้ำจะสะท้อนเงาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคู่ ราวกับบึงแห่งนี้ เก็บวิญญาณไว้เป็นชั้นๆ ไม่มีวันเต็มและไม่มีวันจบสิ้น หลายเดือนผ่านไป หมู่บ้านที่เคยสงบเริ่มถูกปกคลุมด้วยความกลัวอีกครั้ง ไม่มีใครกล้าเดินผ่านบึงนั้นแม้แต่กลางวัน เพราะบางครั้งผู้คนจะได้ยินเสียงเรียกเบาๆจากในน้ำ เสียงนั้นคล้ายเสียงของเด็กชาย และบางครั้งก็เหมือนเสียงของหญิงสาว แม่เฒ่าคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ใกล้บึงเล่าว่า ตอนตี 3ของทุกคืนพระจันทร์เต็มดวง เธอมักได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินรอบบ้าน เสียงหยุดอยู่ตรงหน้าต่างแล้วมีเสียงกระซิบเบาๆ หนาว หนาวเหลือเกิน วันรุ่งขึ้นเธอจะพบรอยเท้าเปียกน้ำอยู่บนพื้นดินหน้าบ้าน และกลิ่นโคลนสดๆเหมือนเพิ่งขึ้นมาจากบึง ข่าวเรื่องบึงคำสาปแพร่กระจายออกไป จนถึงเมืองใกล้เคียงนักข่าวหลายคนเริ่มสนใจ รวมถึงนาทีนักข่าวหนุ่มจากกรุงเทพที่ชอบเรื่องลึกลับเป็นพิเศษ นาทีเดินทางมาพร้อมทีมงาน พวกเขามีเครื่องมือพร้อม กล้องวิดีโออินฟราเรดและโดรน เขาเชื่อว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเพียงจิตวิทยาหมู่บ้าน และตั้งใจจะเปิดโปงให้ได้ว่า ไม่มีผีมีแต่เรื่องเล่าต่อกันมา คืนที่ทีมของนาทีตั้งกล้องไว้รอบบึง ทุกอย่างเริ่มจากความเงียบ เสียงแมลงดังสม่ำเสมอลมอ่อนๆพัดผ่านใบหญ้า จนกระทั่งเวลาผ่านไปถึงเที่ยงคืน กล้องโดรนเริ่มจับภาพแปลกๆได้ บนผิวน้ำมีเงาคล้ายคนเดินช้าๆอยู่กลางบึง ตอนแรกทุกคนคิดว่าเป็นภาพหลอนจากหมอก แต่เมื่อขยายภาพ เงานั้นชัดเจนขึ้น หญิงสาวในชุดขาวผมยาวเปียกแนบหน้า และเด็กชายในชุดเก่าขาดรุ่งริ่งยืนอยู่ข้างกัน ทั้งคู่มองตรงมาที่กล้องราวกับรู้ว่ากำลังถูกจับภาพ เสียงซ่าๆดังในหูฟังของทีมงาน ก่อนที่กล้องทุกตัวจะดับลงพร้อมกัน นาทีตกใจรีบหยิบไฟฉายออกเดินไปดู แสงไฟกวาดผ่านต้นไม้จนกระทั่งสะท้อนกับบางสิ่งในน้ำ ใครอยู่ตรงนั้นเขาตะโกน ไม่มีเสียงตอบมีเพียงเสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆ จู่ๆเสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหู ช่วยฉัน นาทีหันขวับไม่มีใครอยู่เลย แต่ตอนนั้นเองเขารู้สึกถึงความเย็นซึมเข้ามาตามหลัง เหมือนมีใครยืนอยู่ใกล้มากจนได้ยินเสียงลมหายใจ เขาค่อยๆหันกลับ และเห็นใบหน้าของหญิงสาวอยู่ห่างไม่ถึงคืบ ดวงตาของเธอขาวโพลนน้ำไหลออกจากปาก ก่อนที่เธอจะพูดคำหนึ่ง อยู่แทนฉันที แล้วเธอก็หายวับไปพร้อมแรงดึงมหาศาลจากข้างล่าง นาทีตกลงไปในบึงทั้งตัว เพื่อนร่วมทีมวิ่งมาช่วยแต่ไม่ทัน ผิวน้ำกลับนิ่งสนิทราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น รุ่งเช้าเจ้าหน้าที่กู้ภัยค้นหาทั้งวัน แต่ไม่พบร่างของนาที มีเพียงกล้องโดรนที่ลอยอยู่กลางน้ำ เมื่อเปิดดูภาพสุดท้ายในหน่วยความจำ ในวินาทีสุดท้ายก่อนกล้องดับ มีภาพของนาทีจ้องอยู่ในกล้อง แต่ในดวงตาของเขา สะท้อนเงาของหญิงสาวยืนอยู่ด้านหลัง พร้อมเสียงกระซิบเบาๆวนซ้ำอยู่ในคลิปว่า อยู่แทนฉัน อยู่แทนฉัน หลังจากนั้น ทุกครั้งที่ใครผ่านมาใกล้บึงจะเห็นเงาคนเพิ่มขึ้น จาก2กลายเป็น3จาก3กลายเป็น4และทุกเงายืนเรียงอยู่ข้างกัน มือจับไว้แน่น เหมือนรอใครบางคนมาต่อแถว คืนหนึ่งเด็กในหมู่บ้านถามยายของเขาว่า ยาย ทำไมเงาในบึงมันยิ้มล่ะ ยายตอบทั้งที่เสียงสั่น เพราะพวกเขาได้เพื่อนใหม่อีกคนแล้วลูก และตั้งแต่นั้น ทุกพระจันทร์เต็มดวง บึงแห่งนั้นจะมีแสงขาวลอยขึ้นกลางน้ำ พร้อมเสียงหัวเราะแผ่วเบาที่ใครได้ยินก็ไม่มีวันลืม เพราะมันไม่ใช่เสียงของคนที่อยู่ แต่มันคือเสียงของคนที่ยังไม่ไป รุ่งเช้าหลังคืนพระจันทร์เต็มดวงนั้น หมอกยังลอยหนาเหนือบึง แสงแดดแรกสาดลงมาทาบผิวน้ำ แต่ไม่สามารถทะลุผ่านความเยือกเย็นที่ปกคลุมอยู่ ชาวบ้านหลายคนมารวมตัวกันริมบึง พวกเขาพบกล่องไม้เล็กๆลอยอยู่ตรงกลาง เมื่อเก็บขึ้นมาเปิดออก ภายในมีกล้องของนาทีกับจดหมายสั้นๆ เขียนด้วยลายมือที่คุ้นตา ขอบคุณ ที่ทำให้เธอไม่ต้องอยู่คนเดียวอีกต่อไป ตอนนี้ทุกอย่างสงบแล้ว ไม่มีใครเข้าใจว่าข้อความหมายถึงอะไร แต่ในคืนนั้นเอง เสียงร้องไห้และเสียงกระซิบจากบึง เงียบหายไป บึงที่เคยหม่นมัวกลับสะท้อนแสงจันทร์ได้ชัดเจนอีกครั้ง ดอกบัวผุดขึ้นกลางน้ำ กลิ่นหอมจางๆของดอกบัวลอยคลุ้งไปทั่ว เหมือนเป็นสัญญาณของการปลดปล่อย เวลาผ่านไปอีกหลายปี ชาวบ้านเริ่มกลับมาใช้ทางเดินผ่านบึง เด็กๆเล่นกันริมฝั่งโดยไม่รู้เรื่องราวในอดีต แต่ผู้เฒ่าทุกคนยังคงจุดธูปทุกปีในคืนจันทร์เต็มดวง วางไว้ข้างบึงพร้อมคำอธิษฐานเงียบๆ ให้วิญญาณทั้งหลาย ได้พักอย่างสงบ ในคืนหนึ่ง แสงจันทร์ส่องสะท้อนบนผิวน้ำเป็นวงกลมสวยงาม เงาของหญิงสาวในชุดขาวและชายหนุ่มในชุดดำ ปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้พวกเขายิ้ม ทั้งคู่จับมือกัน ก้าวลงกลางบึงอย่างช้าๆ จนร่างทั้งสองกลายเป็นเพียงแสงเรืองรอง และค่อยๆจมหายไปในความสงบของผืนน้ำ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา บึงนั้นไม่เคยมีเสียงร้องอีกเลย มีเพียงเสียงลมและกลิ่นดอกบัวที่หอมอ่อนๆ ลอยมากับสายหมอกในยามเช้า เรื่องเล่าของหญิงที่ช่วยเด็กจมน้ำ และเด็กที่กลับมาตอบแทนบุญคุณ กลายเป็นตำนานแห่งความรักความเสียสละและคำสัญญา ที่ยังคงอยู่ในหัวใจของผู้คนรุ่นแล้วรุ่นเล่า และในยามค่ำเมื่อแสงจันทร์ส่องกระทบผิวน้ำ บางครั้ง หากเงียบพอ อาจได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา บุญคุณ ไม่เคยหายไป มันเพียงรอเวลาที่จะถูกส่งคืนด้วยหัวใจ